รักท่วมเธอ
เฮ้ย รักท่วมทุ่ง
เฮ้ย ถูกแล้ว
ต้องแก้ให้ตลอดเลย
แก้มุกเหรอ
แก้ผ้า เอ้ย อะไรอะส่งอะไรมา
พี่ทะลึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวนี้
อาบน้ำก็ต้องแก้ไหมล่ะ
อ๋อโอเค
ฝากติดตาม
แก้ตัวนะเนี่ย แก้ตัว ต้องฟังติดตามพี่คัดแก้ตัว
เฮ้ย ฝากติดตามละครรักท่วมทุ่งด้วยนะครับ
อ่า
แต่รักท่วมเธอแล้วเนี่ย